พรานล่าผีภาคที่3ตอน จอมราชันแห่งมนตรา โดยร้อยหนาม ตอนที่2เครือหญิงสาวจากหมู่บ้านท้ายทุ่งยืนมองเปลผ้าที่ผูกอยู่บนกิ่งไม้ด้วยสีหน้าปั้นยากเธอมองเปลผ้าสลับกับการมองหน้าพรานหนุ่มอย่างลังเลจนพรานแกร่งส่ายหน้าอย่างระอา กล่าวออกมาด้วยเสียงเครียด ถ้าหากเธอไม่ปีนขึ้นไปเองตอนนี้ฉันจะอุ้มเธอขึ้นไป ไม่ต้องฉันขึ้นเองได้เมื่อตอนเด็กฉันปีนต้นไม้เก่งแค่นี้ไม่กลัวอยู่แล้วล่ะ กล่าวจบเธอก็เดินไปที่ต้นไม้จากนั้นจึงตะเกียกตะกายป่ายปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่อย่างทุลักทุเล เวลาที่เธอใช้ในการปีนต้นไม้นั้นนานมากกว่าเวลาที่พรานแกร่งปีนขึ้นไปปลูกเปลเสียอีก เมื่อเห็นหญิงสาวขึ้นไปนอนบนเปลเรียบร้อยชายหนุ่มแห่งหมู่บ้านชายดงจึงเร่งมือปีนต้นไม้ขึ้นไปบ้างชายหนุ่มเลือกกิ่งไม้ใหญ่ที่อยู่เหนือหญิงสาวเล็กน้อยแต่ก็ใกล้เคียงกันซึ่งหมายตาเอาไว้แล้วแต่แรกเมื่อเสร็จสรรพจึงหลับตาลงอย่างง่ายดาย เวลาเริ่มเคลื่อนคล้อยผ่านไปอย่างช้าๆหญิงสาวจากหมู่บ้านท้ายทุ่งยังไม่ได้หลับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อครู่ทำลายขวัญแทบกระชากวิญญาณของเธอให้หลุดออกจากร่างยิ่งนึกคิดก็ยากที่จะข่มตาให้หลับลงได้ แต่ก็แปลกท่ามกลางพงไพรยามค่ำคืนกลับไม่ปรากฏซุ้มเสียงของสัตว์ป่าออกหากินไม่มีแม้กระทั่งสัพพสำเนียงแมลงกลางคืนกรีดปีกร่ำร้องขับขานตามคันลอง หญิงสาวทนกระสับกระส่ายไม่ไหวหลุดปากถามออกไปว่า นี่นายหลับหรือยัง เธอร้องเรียกอยู่สองสามครั้งนั่นแหละพรานแกร่งคล้ายจะทนรำคาญไม่ไหวจึงตอบกลับออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย ทำไมมีอะไร ฉันกลัวนอนไม่หลับ เธอสารภาพออกมาเมื่อจิตใจเริ่มจะผ่อนคลาย เธอจึงเริ่มเผยความรู้สึกที่ซ่อนเร้นออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว ตอนนี้เลยครึ่งคืนมานานรีบนอนเถอะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าฉันจะพาเธอไปส่งที่หมู่บ้าน พรานแกร่งกล่าวตัดบทคล้ายจะรำคาญแต่น้ำเสียงกลับลดความเคร่งเครียดดุดันลงฟังแล้วบังเกิดความอบอุ่นอย่างประหลาด ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยนอนต่างที่ต่างถิ่นสักครั้งมารู้สึกแปลกๆพิกลทำให้นอนไม่หลับ พรานหนุ่มยังคงนิ่งเงียบงันไม่รู้ว่าหลับไปหรือยังแต่เธอก็ไม่ได้สนใจยังกล่าวต่อไปอีกว่า นี่นายคือพรานแกร่งหนึ่งในสามพรานแห่งหมู่บ้านชายดงที่เคยร่วมมือกันปราบผีกระหังที่ออกมาอาละวาด2 ครั้งใช่ไหม พรานแกล่งยังคงนิ่งเฉยเฉกเช่นเดิมเครือจึงกล่าวต่อไป ตามคำล่ำลือที่ฉันได้ยินมาสามพรานที่ร่วมมือกันปราบผีกาหังน่ะมีพรานเปลวซึ่งตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านชายดงพรานพอสเป็นพรานแม่น้ำเป็นคนที่ลึกลับและก็รักสันโดษในพรานทั้งสามพรานพศเป็นคนที่พบพานได้ยากที่สุดส่วนอีกคนก็คือพรานแกลงเป็นพรานป่าที่เชี่ยวชาญการล่าและก็ดำรงชีพในพงไพร พรานแกร่งนิ่งเงียบคล้ายเดินทางเข้าสู่ห้วงนิทรารมณ์ บุคคลที่หญิงสาวกล่าวออกมาคล้ายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนแม้แต่น้อย เท่าที่เคยได้ยินมาพรานทั้งสามคนเนี่ยมีฝีมือก้ำเกิ่งใกล้เคียงกัน นายช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิเรื่องที่นายปราบผีกระหังน่ะมันเป็นยังไง คราวนี้พรานแกล่งถอนหายใจออกมาอย่างระอา กล่าวเสียงเข้มว่า ฉันบอกให้นอนดึกมากแล้วและฉันก็ต้องการจะพักผ่อนด้วย ก็ฉันนอนไม่หลับนี่นะนายช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะ หญิงสาวออดอ้อนแต่พรานหนุ่มก็ตัดบทปฏิเสธทันควัน ฉันไม่ใช่คนที่เธออ้างหรอก เขาไม่อยากจะกล่าวถึงเรื่องราวแต่หนหลังที่เกี่ยวกับผีกระหังที่เขากับพรานพศและพรานเปลวเคยร่วมผจญกันมาและอีกประการพรุ่งนี้เมื่ออรุโณทัยฉาดสายแสง เมื่อเขานำเธอไปส่งที่หมู่บ้านท้ายทุ่งเป็นที่เรียบร้อยระหว่างเธอกับเขาก็จะไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องยอมรับว่าเขาก็คือคนที่เธอเอ่ยถึง ที่หมู่บ้านชายดงจะมีพรานแกล่งสักกี่คน เธอกล่าวออกมาลอยๆแต่ตั้งใจให้กระทบโสตของพรานหนุ่มแต่เขาก็แกล้งไม่สนใจหลับตาลงอีกครั้งเพื่อจะเข้าสู่ห้วงนิทรา ฉันนอนไม่หลับหญิงสาวโอดครวญแต่พรานแกล่งไม่ใส่ใจเน้นเสียงเข้มออกมาว่า ถ้าเธอไม่หุบปากแล้วก็รีบนอนซะฉันจะตัดเปลเธอให้ขาดล่วงลงไปนอนกับสัตว์ที่ใต้ต้นไม้โน่นเข้าใจไหม ทำยังก็ว่านอนอยู่บนต้นไม้แล้วจะปลอดภัยฉันก็รู้มาเหมือนกันแล้วว่าในป่าอันตรายจากสัตว์ร้ายมันมีอยู่ทุกหนแห่ง แม้แต่บนต้นไม้สูงขนาดนี้ก็ตาม หญิงสาวประชดประชันเสียงแผ่วแต่น้ำเสียงนั้นไม่อาจจะเล็ดลอดโสตประสาทที่ปราดเปรียวของพรานหนุ่มไปได้เขาหันหน้ามามองหญิงสาวที่ขณะนี้แสร้งหลับตาเอียงซบหน้าคล้ายจะชิงหลับไหล เธอคิดว่าบนต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยจะไม่ปลอดภัยทำไม เขาคาดคั้นถามพลางนึกไปว่าหญิงสาวตัวเล็กๆอย่างเธอซึ่งไม่เคยแม้กระทั่งเหยียบย่างเข้าสู่ชายป่าจะมาอวดเก่งอวดดีได้ขนาดไหน เครือยังคงซบหน้าหลับตาแต่ก็รู้สึกสมใจที่คำพูดของเธอทำให้พรานป่าผู้เลื่องลือผุดลุกขึ้นมาได้เธอแกล้งส่งเสียงอู้อี้อย่างรำคาญ ก็บนต้นไม้แบบนี้ฉันเคยได้ยินมาว่าเสือดาวกับงูเหลือมชอบขึ้นมาซุ่มดักรอเหยื่อและจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะไม่ขึ้นมาที่ต้นนี้ หากฉันปล่อยให้มันขึ้นมาได้ฉันก็คงไม่ได้ชื่อว่าพรานแกร่งพรานนักล่าแห่งหมู่บ้านชายดงหรอก เขาคำรามออกมาอย่างทันควันหญิงสาวลืมตาโพลง จ้องมองหน้าพรานหนุ่มอย่างสมใจแล้วก็กล่าวมาว่า ในที่สุดนายก็ยอมรับแล้วว่านายคือพรานแกร่งที่เคยปราบผีกระหังตามที่เขาล่ำลือกัน พรานแกร่งแห่งหมู่บ้านชายดงหุบปากในทันทีเมื่อรู้สึกได้ว่าตกหลุมพรางของหญิงสาวไปแล้ว ร้ายกาจนักเขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันคำรามอยู่ในใจอย่างขุ่นเคืองแต่ก็เริ่มมีความรู้สึกสนใจต่อตัวเธอเพิ่มขึ้น ทำไมถึงได้อยากจะรู้นักว่าฉันใช่คนที่เธอเอ่ยถึงไหม หญิงสาวเอียงคอเล็กน้อยมองพรานหนุ่มอย่างเดียงสาและก็ใคร่รู้ อึ้งงันไปชั่วครู่ก่อนจะตอบออกมา ฉันได้ยินคำบอกเล่าเกี่ยวกับสามพรานแห่งหมู่บ้านชายดองว่ามีฝีมือและก็ความกล้าหาญของพวกเขาโดดเด่นเลิศล้ำแต่ก็ยังเคยคิดว่ายากนักที่จะมีโอกาสได้เจอ แต่พอมาพบนายได้รู้จักก็ทำให้รู้ว่านายก็คือหนึ่งในสามพรานที่ถูกผู้คนในหมู่บ้านชายดงยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ แม้ปากจะไม่ยอมรับว่าตนคือหนึ่งในสามพรานที่ถูกกล่าวขานแต่ใจก็อดไม่ได้ที่จะกระหยิ่มปลาบปลื้มในคำสรรเสริญนั้นแต่ก็แสร้งเป็นเสมองฝ่าความมืดออกไปทางเบื้องหน้าพลางรำลึกถึงวีรกรรมที่ร่วมกับพรานเปลวและพรานพศปราบผีกระหังครามและผีกระหังเสือเพิ่มทั้งสองคราว แล้วก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านอย่างหนาวเหน็บเพราะความหวาดเสียวอันตรายแทบจะเอาชีวิตไม่รอดทั้งสองครั้ง ในป่าดงพงไพรไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์หรือแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆแม้เราจะเห็นว่ามันร้ายกาจน่ากลัวขนาดไหนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีด้านแข็งแกร่งก็ย่อมจะมีด้านที่อ่อนแอและก็มักจะมีสิ่งที่สะกดข่มกันอยู่เสมอแหละเขาเปลี่ยนเรื่องพูดเพื่อให้พ้นตัวแต่ก็ยังไม่ห่างไปจากป่าดงพงไพร หญิงสาวมองหน้าสบตาพรานหนุ่มที่พยายามหลบเลี่ยงสายตาที่เดียงสาแวววาวที่ในขณะนี้ทอประกายฉงนต่อคำพูดของเขากล่าวออกมาอย่างเลื่อนลอย ไม่เข้าใจ พรานแกร่งเพเยอยิ้มที่มุมปากอย่างอ่อนโยนอธิบายว่า เธอบอกอยู่เมื่อครู่ใช่ไหมล่ะว่าแม้จะขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ใหญ่แต่ก็อาจจะยังไม่พ้นภัยจากงูเหลือม หญิงสาวพยักหน้ารับแต่ยังมีทีท่าไม่เข้าใจอยู่ดีพรานแกร่งจึงพูดต่อไปว่า แล้วเธอรู้ไหมล่ะว่างูเหลือมนั้นมันกลัวอะไร เชือกกล้วยง่ายๆแค่นี้ใครๆเขาก็รู้กัน เธอตอบออกมาอย่างรวดเร็วพรานหนุ่มกล่าวต่อไปอีกว่าก็ถูกมันก็แปลกใช่ไหมที่งูเหลือมน่ะไม่ว่าจะใช้เชือกอะไรมัดมันก็จะดิ้นจนหลุดรอดออกมาจนได้แต่ถ้าหากเปลี่ยนเป็นเชือกกล้วยแล้วล่ะก็คล้ายกับมันจะหมดเรี่ยวแรงไปไหนไม่รอด หญิงสาวพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วยพรานแกล่งก็ถามออกไปโดยทันควัน แล้วถ้าเป็นงูจงอางล่ะเธอรู้ไหมว่ามันกลัวอะไร หญิงสาวส่ายหน้าในความมืดแทนคำตอบ ชั่วครู่เมื่อไม่ได้รับคำตอบจากหญิงสาวพรานแกล่งก็จึงพูดออกมา งูจงอางน่ะเป็นอสรพิษที่มากอันตรายแต่มันกลับเกรงกลัวตะขาบ หญิงสาวเลิกคิ้วอย่างแปลกใจเอ่ยออกมาว่า ฉันเคยเห็นแต่ตะขาบทั่วๆไปแต่ตะขาบดงที่นายพูดถึงนั้นมันเป็นยังไง ชายหนุ่มพูดต่อทันทีด้วยภูมิความรอบรู้ในเรื่องพงไพร ลักษณะของมันก็คล้ายตะขาบทั่วๆไปนั่นแหละแต่มันจะใหญ่กว่าและก็เป็นสีแดงคล้ายกับก้อนอิฐเผา เขาหยุดเว้นระยะเล็กน้อยเมื่อสังเกตเห็นหญิงสาวกำลังตั้งใจฟัง แล้วรู้ไหมล่ะว่าตะขาบดงนั้นมันกลัวอะไร หญิงสาวส่ายหน้าอีกครั้งพรานหนุ่มก็พูดต่อว่า คางคกไงมันกลัวคางคกถ้าเห็นคางคกที่ไหนมันจะรีบหนีให้เร็วที่สุดเพราะยางของคางคกมีพิษร้ายสำหรับมัน หญิงสาวพยักหน้ารับต่อความรู้ที่แปลกใหม่และน่าสนใจ เมื่อเห็นหญิงสาวสนใจเขาก็พูดต่อไปทันที ส่วนที่คางคกหวาดกลัวก็คืองูเห่าและถ้าหากจะถามอีกว่างูเห่ากลัวอะไรสิ่งที่งูเห่ากลัวก็คือพังพร พรานหนุ่มถอนหายใจเล็กน้อยแล้วก็กล่าวย้ำ ที่ฉันพูดมาทั้งหมดก็เพื่อที่จะบอกให้เธอรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีสิ่งที่สะกดข่มกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องกลัวในเรื่องที่เราขึ้นมานอนบนต้นไม้แล้วจะไม่ปลอดภัยเพราะฉันเตรียมการป้องกันเอาไว้แล้ว เขาจ้องหน้าหญิงสาวจากหมู่บ้านท้ายทุ่งด้วยแววตาอ่อนโยนแต่ก็เด็ดเดี่ยวพร้อมที่จะให้ความปกป้องคุ้มครอง เมื่อได้สบสายตากับพรานหนุ่มทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างประหลาด เครือหลับตาลงไปทันทีแต่ปากก็ยังกล่าวออกมาเสียงแผ่วเบาอย่างฝากความหวัง พรุ่งนี้ฉันจะกลับถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัยใช่ไหม ฉันรับรองพรานแกร่งยืนยันหนักแน่นจากนั้นจึงหลับตาลงเพื่อพักผ่อนหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์สยองขวัญมาเมื่อครู่ ทำให้เขาอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจไม่นานเขาก็เคลิ้มหลับไป แต่สิ่งที่พรานแกร่งยังไม่สามารถล่วงรู้ได้ก็คือเวลานี้หมู่บ้านท้ายทุ่งบังเกิดโศกนาฏกรรมกลับกลายเป็นหมู่บ้านร้างภายในค่ำคืนเดียว ภายในคืนเดียวกันที่หมู่บ้านชายดง ดึกสงัดที่บ้านติดริมแม่น้ำของพรานพศพรานแม่น้ำหนุ่มหนึ่งในสามพรานแห่งหมู่บ้านชายดง ที่ริมแม่น้ำพรานพศนั่งสมาธิอยู่บนตอไม้ใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางกว้างราว1 เมตรเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่ที่เคยแผ่กิ่งก้านปกคลุมเป็นบริเวณกว้างยื่นลงไปในแม่น้ำเดิมทีณที่แห่งนี้เคยมีต้นจามจุรีขนาดใหญ่อยู่คู่หนึ่งยืนต้นสูงตระหง่านเคียงคู่แต่ก็ถูกฟ้าผ่าจนตายซากไปต้นหนึ่งคือต้นที่พรานพศนั่งอยู่ในขณะนี้ พรานแม่น้ำหนุ่มนั่งหลับตานิ่งสงบลักษณะการคล้ายดังภิกษุเคร่งศีลกำลังเข้าฌาน หลังจากผ่านเหตุการณ์ปราบผีกระหังเสือเพิ่มทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวตนไปอีกลักษณะ จากนิสัยใฝ่สันโดษแต่เดิมเวลานี้เขาแทบจะไม่พบปะสุงสิงกับใครแม้กระทั่งพรานเปลวและพรานแกร่งก็น้อยครั้งที่จะพบพาน เวลาที่ผ่านมาส่วนใหญ่เขาจะเดินทางท่องตระเวนไปในป่าลึกและหากกลับมาถึงบ้านก็จะเก็บตัวอยู่ภายในบ้านแม้กระทั่งอาหารการกินก็จะละเว้นเนื้อสัตว์ค่ำมืดดึกดื่นจึงออกมานั่งอยู่บนตอไม้ต้นจามจุรีที่ริมแม่น้ำแห่งนี้เพื่อที่จะนั่งกรรมฐานฝึกจิตใจให้สงบเข้มแข็ง บุคลิกภาพของพรานแม่น้ำหนุ่มแทบจะคล้ายฤาษีในตำนานเล่าขานไปแล้วเส้นผมและหนวดเครายาวรกครึ้มรุงรังแต่เขาก็หาได้ใส่ใจไม่ ในคืนนี้ก็เช่นกันเขานั่งกรรมฐานมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนล่วงเลยมาถึงการดึกสงัด จิตกำลังอยู่ในช่วงที่สงบแน่วนิ่งคล้ายน้ำใสเย็นเฉียบ แต่ในช่วงขณะที่สมาธิจิตกำลังอยู่ในช่วงที่สงบว่างเปล่าพลันก็บังเกิดภาพนิมิตขึ้นอย่างเลือนรางและค่อยๆชัดเจนขึ้น ในภาพนิมิตนั้นปรากฏกุมพีขนาดใหญ่3ตัวกำลังลอยตัวอยู่บนผิวน้ำตาสีแดงกล่ำคล้ายสีเลือดทั้งสามคู่ของจระเข้ยักษ์จ้องมองเขม็งมาที่ร่างของพรานแม่น้ำหนุ่มแฝงแววอาฆาตและพยาบาทลึกล้ำพรานพศถอนจิตออกจากสมาธิทันควันลืมตาจ้องมองไปที่กลางแม่น้ำแต่สิ่งที่เห็นนั้นกลับมีเพียงความว่างเปล่าหาได้มีร่างของกุมผีทั้งสามตัวที่ได้เห็นในนิมิตจากสมาธิแม้จะแปลกใจต่อสิ่งที่ตนสัมผัสได้ในกรรมฐานเมื่อครู่ แต่ก็ยังลังเลอยู่ว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นในนิมิตนั้นเป็นลางบอกเหตุหรือเป็นเพียงภาพมายาที่ถูกปรุงแต่งจากจิตเพราะความฟุ้งซ่าน แต่ที่กำลังรู้สึกได้ในเวลานี้ก็คือความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันก่อเกิดเป็นตะกอนขุ่นมัวในจิตใจบังเกิดความเป็นห่วงเพื่อนรักเพื่อนพรานทั้งสองขึ้นมาอย่างกระทันหันคาดว่าน่าจะเป็นผลพวงที่เกี่ยวเนื่องกันจากการปรากฏของภาพในนิมิต หรือที่ตนสัมผัสได้มันคือลางบอกเหตุ ถ้าเช่นนั้นใครที่กำลังจะได้รับอันตรายพรานเปลวหรือพรานแกล่ง